อะไรนะ
โทรศัพท์เฮีย โทรศัพท์ โทรศัพท์ของเฮีย
อะไร บอก ไม่ว่า อาจารย์ขาวมาแรงๆก็บอกพวกเรา แต่ว่าอาจารย์ ตรงไหน ตรงใคร ต้องทดสอบด้วย แต่เรื่องทดสอบไม่ใช่เรื่องทดสอบอาจารย์หรือต้องทดสอบว่าอาจารย์ที่ลงเนี่ย เป็นอาจารย์อย่างนั้นจริงต้องรู้อย่างนี้อย่างนี้ ไม่ใช่ลงนี่ก็ว่าไปหมด ก็เคยเจอไหมอ่ะวิญญาณทั่วไปเป็นนั่งโต๊ะเนี่ย สอนแทนพวกเลิกนั่งเฉยจิตมันอยากจะใหญ่มั่ง แล้วก็กราบไหว้ แล้วต้องทดสอบเนี่ย ไหนเดาดิ เดาหน่อยคุยให้รู้เรื่องเป็นยังไงมั่งหรือต้องถามนี่ด้วย ไม่ใช่ว่าลงล่างโน้นล่างนี่มาแล้วโอ้ยไหว้กันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ แต่ที่เขาไม่มายุ่งเขา ยังไม่เมตตาหน่อย แต่เอาออกไปแล้ว นะ อาจารย์ขาวหรือจำเลย เพราะอะไร เพราะแต่ละคนที่เริ่มมานั่งเนี่ยมันไม่วางอ่ะมันเอะอะก็จะเอาไว้นี่ก่อน ไม่ใช่ หรือต้องวางก่อน อาจารย์ไหนไม่ต้องมาถือพัดไม่ต้องถืออะไรไม่ต้องอะไรหรือต้องมันต้องวางก่อน แต่เรื่องไม่รู้พวกเรื่องไม่รู้ แต่นี่ต้องวาง ถือพัดอาจารย์ที่โกงไม่ที่โกงไม่รู้เรื่อง แต่เรื่องต้องสอนคนแล้วต้องทายถูก อันนี้เรื่องใหญ่ ถ้าสอนคนดูคนไม่ได้ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องไล่มันไปเลย จิตมันหลอกเลิก นี่เอาของจริงมาพูด ไม่ใช่ว่าที่นี่ใครนี่เป็นร่างแล้วมาเป็นใหญ่ๆโตๆไม่ใช่ ถึงไอ้นี่ก็ใช่ แล้วรู้ไงว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนเป็นไง ต้องสอนคนได้ต้องรู้เรื่องได้ ถ้าข้างในเลือกยังวัดไม่ได้แล้วเลือกจะไปวัดข้างนอกได้ไง อันนี้คุมทางนี้คุมใช่ มีคุมอ่ะ ไม่ใช่ถือว่าไอ้เรื่องลงเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลง ดูเนี่ย ทดสอบพวกเรื่องวางจริงไม่จริงเนี่ย ถามว่าอาจารย์มีอยู่ไม่อยู่ อาจารย์ไหนก็ได้มีอยู่ แต่อาจารย์ส่งเลือทาแล้วเนี่ย ต้องสงบแล้วอ่ะ เพราะนั้นถึงว่าอาจารย์บอกพวกเลือต้องเย็นดีจิตรู้ความคิดในพวกเลือ เพราะให้พวกเลือเชื่อมั่น
แต่
ก่อนจะออกไปข้างนอกจริงๆ
ถ้าเล่นแบบนี้อ่ะ นะ ถ้าเป็นเล่นแบบ
เพราะอะไร เพราะข้างนอกจริงๆเจอเรื่องครั้งเดียวนะ ไม่มีเจออีกนะเรื่องเจอครั้งเดียว เมื่อเจอครั้งเดียวทำยังไงที่จะดึงแล้วคุยรู้เรื่อง เขาทุกข์อย่างนี้ นั่นแหละไปแก้ทุกข์ให้เขาอย่างนี้มาเปิดจุดเลย นะ อยู่ดีมาให้มาเปิดจุดเปิดจุดเปิดได้ แต่เรื่องว่าเปิดจุดไปทำยังไงต้องสอนเขาเลย ไปนั่งสมาธิข้างล่างหรือนั่งสมาธินั่งอย่างนี้ดู ถ้านั่งแล้วดีมาที่นี่ เพราะเวลาที่นั่นมันมีแค่นั้นต้องไปที่อื่น ใครนั่งแล้วดีก็มาที่นี่ มาพิสูจน์ต่อที่นี่ ต้องอย่างนี้เลย
ไม่อยู่
เพราะอะไร
มาม่าก็ไม่ค่อย
เพราะเวลาไปเปิดจุด
เขาเปิดประตูห้านาที
คนที่อยากพิสูจน์ คนที่แบบพวกเลิกมันก็มี ไม่ใช่ไม่มีมี บอกมีอ่ะต้องใช้เวลาหน่อย ให้มาที่นี่ แต่ก่อนมาที่นี่เลิกไปนั่งที่จุดกลางระหว่างคิ้วก่อน
ฮะ
ว่านั่งแล้วมันเป็นยังไง ถ้านั่งแล้วไม่ได้เรื่องหรือไม่ต้องมา แต่แล้วนั่งแล้วแปลกๆตึงๆหรือมา อันนี้ไม่นั่ง ก็ไม่ไปวาง นะ ที่ไปเนี่ยทำไม เขาต้องให้มีที่นั่งที่อะไรก็อย่างนี้ อาจารย์จะสอนไปด้วย สอนด้วยแล้ว ไอ้ที่เรื่องแก่ๆเนี่ยมันนั่งยังไงมันสอนยังไงอยู่ข้างในเป็นยังไง ก็ยังดีฟังอาจารย์สอน ฟังเสร็จแล้วมันก็ไปทำต่อ ไม่ดีกว่าแล้วไปแก่แล้วมันก็ดูแล้วไม่รู้แล้ว ถ้าถามแจกแล้วไม่รู้เรื่องดีกว่าไม่แจกไหมดีกว่าไม่แจก ก็เหมือนกับที่เลือกไปที่นี่นะ องค์นึงเขาบอกว่า ถ้าเลือกไม่ไปเลยมันไม่รู้เรื่อง แต่เลือกไปอ่ะ มันอย่างน้อยก็ต้องมี ไอ้ที่มีมาก็โชคดีไปเลือกฝึกต่อแล้วก็สอนอะไรต่อ แต่ถ้าไม่ไปเลยนะมันไม่รู้เรื่องแหละ เพราะนั้นที่ไปก็คือตรงนี้ หมื่นคนได้คนหนึ่งก็ยังดีอ่ะ ได้ตั้งคนหนึ่ง แต่ถ้าเริ่มไม่ไปเลยหมื่นคนก็ไม่ได้หมื่นคนอ่ะ ไอ้อย่างไหนดีกว่า ได้ที่ได้คนหนึ่งมันแปลกใจมันไปสอนต่อนะ เฮ้ยแปลกว่ะว่านั่งเฮ้ยทำไมนี่มามันนั่งแปลกเรื่องนั่งอะไรนะ มันก็มีต่อไป ต่อไปก็คือไอ้ที่รู้จัก กัน เอาเป็นนะ5 คนก็ยังดี เหมือนกับที่เปิดจุด เรื่องสงสัยกันทั้งนั้นอ่ะเปิดแล้วไม่จะมีอะไร ไอ้ที่ไปผอถังเรื่องกันมันบอกเปิดแล้วก็ไม่มาไอ้ที่เข้าผอถังมาแล้วบอกกูก็ไม่เห็นได้อะไร ใช่ป่ะ เพราะอะไร เพราะไอ้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่อยู่สูงๆใกล้อาจารย์มันนำไม่เป็น รู้แต่มาเปิดจุดแล้วก็ดึงคนมาดึงคนมา เลิกแก้ทุกข์ให้เขาไม่เป็น หรือสอนให้เขาสงบไม่เป็น หรือไม่สอนว่าสอนให้มันเย็นที่จิตรู้ความคิดอื่นหรือทำไม่เป็น ใช่ไหม เพราะนั้นที่อาจารย์สอนให้เรื่องนี้อาจารย์ทำให้เลยทำให้ดูแล้ว มันได้จริงแล้วไปสอนเรื่องข้างนอกก็คือเนี่ยรู้ความคิดรู้ทุกเนี่ยได้จริงแล้ว มันได้จริงๆ แล้วไปผอถังไงเนี่ย ก็ไม่รู้อะ ไอ้ที่ไปเข้าผอถังก็นำคนมา ตามเยอะๆก็คือว่ามันคงไม่ไปไหนไปขึ้นสวรรค์อย่างเดียว ง่ายไป อย่างนี้ทุกองค์ที่ผ่านมามันเปิดจุดลูกเดียวก็พอแล้ว มีที่ไหนวะ ก็เปิดจุดที่แค่บอกหนทางพวกเรื่องแค่นี้ ไอ้ทางที่ไปมันอยู่ตรงนี้นะแค่นี้ แต่ลือต้องทำ ไอ้สูงๆก็ไม่รู้อ้างแต่คำสอนอาจารย์ที่กงสอนอย่างนี้ แต่กูก็ไม่รู้เรื่อง อ้างคำสอนอาจารย์ที่กงสอนอย่างนี้แต่ในคำสอนเนี่ยมันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นที่นี่ไม่ใช่ หลายอาจารย์บอกเราต้องเย็นที่จิตนะ รู้ความคิดอื่น ต้องพิสูจน์เดียวให้มันรู้จริง เมื่อรู้จริงคือสอนให้จริง เพราะอะไรเพราะเราไปสอนเราบอกเนี่ยโอ้นั่งจุดเนี่ยโอ้รู้เลยคิดอะไรอยู่เฮ้ยมีด้วยเหนือแปลกใจเนี่ยดึงเอาง่าย อะไรคนเพิ่งเจอหน้ารู้ว่าทำอย่างนี้มาอย่างนี้แปลกว่านั่งยังไงนั่งจุดเนี้ย รู้อย่าง เพราะไอ้ที่ฝอถังมันดึงคนหน้ามันดึงมันไม่ไหว เอาแต่คนเข้ามาคนมาสุดท้ายก็เหลือน้อยไม่เท่าไรเหลือไป แรกๆก็ดีพวกฝอถัง อยู่นานก็เบื่อ เพราะอะไรเพราะมันไม่ดีขึ้น นี่ของจริง ก็จะไม่รู้ เพราะอยู่ไปมันไม่ดีขึ้นแล้วอยู่ทำไมวะกูก็ออก เพราะฉะนั้นที่นี่ไม่ใช่ลื่นนั่งได้จุดกลางคิ้วลื่นรู้แล้วลื่นเย็นสงบแล้วลื่นชำนาญแล้ว เฮ้ยได้จริงว่ะ เมื่อได้จริงแล้วสอนคนเมตตาเป็นใหญ่มาอีกแล้วโอ้เมตตาเป็นใหญ่รู้ความทุกข์มันเบื่อหน่ายต่อการเกิด มันมีเหตุมีผลต่อไปเรื่อย เมื่อบอกเนี่ยเบื่อหน่ายต่อการเกิดเอ๊ะทางนี้ต้องทางใจตรงแน่นแล้ว เฮ้ยแล้วจุดกลางให้โผล่ไงโผล่แล้วมันต้องเป็นยังไงอ่ะมีต่อไปเรื่อยๆไม่หยุด แล้วต่อจากแล้วเข้ามาจุดกลางแล้วโผล่แล้วไปดูอดีตชาติเลยไปดู ทำไมต้องไปดูอดีตชาติเป็นเรื่องเกี่ยวต้องเกี่ยวมากต้องไปรู้อะไรนั่นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องชาตินี้ชาติแรกเรื่องชาติก่อนมีเยอะแยะ สิ่งที่เรารับก็คือดูว่าเนี่ยผลของกรรม ที่เคยเห็นและผลตลอดมา อาจารย์ที่เรามาคือสอนอย่างนี้ โอ้ยสอนต่างจากอาจารย์อื่นก็สอนอย่างเงี้ย แต่ต้องได้ผล ถ้าไม่ได้ผลพวกเราทำไง เรื่องแน่ใจว่าเรื่องจากก่อนตายเรื่องออกจากจุดกลางระหว่างคิ้วอ่ะตอบตัวเองเนี่ย ว่าออกได้แน่ๆตอบได้ป่ะตอบไม่ได้ เพราะอะไรเพราะสิ่งตอนนั้นน่ะ ลื้อมาคนเดียวหรือไปคนเดียวนะ อาจารย์และองค์บอกแค่บอกนะเฮ้ยตรงนี้นะเว้ย ลื้อฝึกยังไงลื้อต้องออกตรงนี้ให้ได้รับรองว่าดี ไอ้ที่มีพระพวกมีองค์มีอะไรล่ะหายเยอะแยะมาบอกพวกลื้อมันก็รับรองให้พวกลื้อเรา ใช่ป่ะ แล้วอาจารย์ลงองค์ไหนลงมาแล้วมาต้อนรับมาเคารพหาพ่อมันเหรอ ถ้าไม่เคารพอาจารย์จริงๆอ่ะ นี่ของจริงอ่ะ ไม่มีสอนดีๆไม่เอาองค์ก็กินเหล้าสอนเองไม่เป็น แต่เราต้องได้ ไม่ทำไมต้องได้ เฮ้ยต้องสอนอย่างนี้ว่าต้องไปสอนคนอย่างนี้ว่าต้องนี่ อาจารย์เขาว่าสิ่งสิปากร้ายก็มีนะ เราไปเปิดอันแรกเลยเปิดเทปสิ่งปากร้ายมีนะอ้วแหละปากร้าย ยิ่งกว่าอาจารย์ขาวครึ่งอีก ใช่ป่ะ อาจารย์ขาวว่าเอ้ยจิตปากร้ายมีนะจะไปดูอันแรกๆแบบนี้ แต่ปากร้ายใจดีนะ อยากให้เราต้องได้ หรืออ้างไอ้นี่ลงไอ้นี่ลงคนเดียวหรืออะไรคนนี้รับเลยอะไรไม่ได้ ต้องคิดอย่างนี้ไม่ได้พวกต้องเป็น ว่าต้องทำได้ต้องคิดอย่างนี้ แล้วไม่คิดอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะเป็นอ่ะ อย่าลืมเรื่องแก่ตัวลงนะ เรื่องแก่ตัวเนี่ย อาจารย์วันนี้ดุว่ะ ไม่ดุกินน้ำดุอาจารย์ดุ กินน้ำกินน้ำ โอ้อาจารย์มาแปลก อาจารย์ขาวอาจารย์ปากร้ายมาแล้วมี ดุเลย ว่าพ่อแม่เรื่องอย่างนี้ดีแต่ไม่เคยด่าพ่อแม่เรื่องคำหยาบมีไหม ไม่มีถึงคือองค์ไหนไม่มีอ่ะ เพราะพ่อแม่เรื่องเคารพ แต่ด่าคำหยาบไม่ได้ ใครๆก็เคารพไม่เคารพด่าคำหยาบไม่ได้ด่าไม่ได้ นี่คือเหตุและผล นะ เพราะฉะนั้นต้องทำไม่ได้ แม่บอกว่าทำไม่ได้อะไรไม่ได้ มันก็ติดเงี้ย นี่ก็ทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้ก็ติดอย่างเงี้ยติดอย่างเงี้ยไปเรื่อย แล้วเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวแล้วเมื่อไหร่ ต้องคิดว่า คนอื่นก็ทำได้เราต้องทำได้ อาจารย์ไม่ได้บอกว่าช้าหรือเร็ว แต่เราต้องบอกว่าเราต้องทำได้ ถ้าบอกอาจารย์ก่อนเป็นเนี่ยก่อนเป็นแล้วก็เป็นอย่างพวกเรื่องมาก่อนเนี่ย ไม่ใช่เป็นอะไรก็อย่างเป็นพวกเรื่องมาก่อน ใช่ป่ะ แล้วจามอาจารย์ถือไม่เท่าได้ที่นี่ไม่มีชมอ่ะ ชมไม่เป็น ไม่ใช่ไม่บอกแล้วที่นี่ไม่มีชมอ่ะ ไม่ค่อยชมอ่ะ โอเคบอกที่นี่ใครเก่งนั่งเก่งไม่มีอ่ะ มีไหมโอ้ยนี่นั่ง มีแต่เรื่องถึงนี่นะเรื่องฝึกต่อนะ ไม่งั้นไปชมโอ้โหให้เลิกอรหันต์แล้วเลิกใกล้ไปแล้วหลงมาแล้ว บอกอรหันต์หาอะไรจะแก้ตัวเองไม่ได้ นั่นแหละอรหันต์ องค์ทั้งหมดนี่ ตอนอาจารย์ขาวอาจารย์เขาโดนไปหลายอึกแล้วนะ ที่ตาเนี่ยองค์นึงโดนไปหลายอึกแล้วนะ ขึ้นไปไปว่าอาจารย์อู้ แต่เรื่องมองไม่เห็นเรื่องมองเดี๋ยวขึ้นไปมันไปหาอาจารย์โอ้อาจารย์ บอกตอนนั้นไอ้ที่โดนมันกระจอกชิบหาย เนี่ยมันขึ้นไปมัน มันยินดีด้วย เพราะอะไรเพราะทดสอบ จะเป็นคนนำคน นำคนหรือต้องนำเก่งจริงๆ ขึ้นไป ดี นะ เนี่ยเขาพาแม่เรือ ไม่ได้ ยิ่งเรียนสูงก็ยิ่งโดนหนัก แต่สูงสูงจะโดนนี่หน่อยโอ้ไปแล้วตาแล้ว ป่านนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่องค์ก็สบายกัน นะ ร้อยก็ต้องเป็นร้อยดิ90กว่าไม่ได้98ไม่ได้97ไม่ได้ ร้อยก็ต้องเป็นร้อย นะ ดูเริ่มต้องดูหรอกแล้วดูองค์นี้ไง ไอ้ที่ใครยิ่งอยู่นานแล้วดูองค์นี้เป็นตัวอย่าง เขาสู้แค่ไหน เขาเหนื่อยแค่ไหนแล้วมันดูอะไรดูองค์นี้เป็น เพราะฉะนั้นเขาขึ้นไป แล้วอะไรเขาขึ้นไปเนี่ยเฮ้ย เรือได้รับเนี่ย โอ้บอกไม่ได้หลายองค์มาไม่เอาไว้เลย แค่เนี้ย เขาบอกให้เรือรับมาเถียงเหรอ จบ แต่ที่เขาไม่กล้ารับเพราะอะไรไม่ใช่หรอก บอกแค่นี้มัน ไม่พอว่าโอ้โหองค์เขาฝึกมาเป็นหมื่นหมื่นเท่าไหร่ทั้งเลยโอ้ฝึกไม่เท่าไหร่บอกรับง่ายๆนี่ไม่เกี่ยว บอกอาจารย์รู้ แค่นี้ มันต่างกันนะพวกเขาต่างกัน พวกต่างนี่เนี่ย เว้ยที่หมื่นหมื่นมันฝึกโอ้ย ฝึกบางทีมันปัญญากว่าจะได้ปัญญาแต่ละหนังกว่าจะตีอย่างคนละอย่างก็ได้ กินน้ำหาน้ำ